เรียนประธานในพิธีนายกิติคุณ กีฑาพลผู้จัดการโครงการพัฒนาจักรจังหวัดสุรินทร์ กับผมนายรัฐศักดิ์ศรีดีหัวหน้าฝ่ายอำนวยการพร้อมด้วยพนักงานลูกจ้างควานช้างเจ้าของช้าง และผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีณสถานที่แห่งนี้ทุกท่านเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อโครงการพัฒนาจากจังหวัด
ยาย
เพื่อช่วยเหลือช้างเร่ร่อนตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ค่อยสองบ่ได้ค่อยเสียว นี่มัน โอ้ย ข่อยบ่ได้
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ขาข่อยสั่น
โดยในปัจจุบันนี้ช้างเข้าร่วมโครงการจำนวน
ข่อยไปยืนนิ่งนำเขาบ่ได้
200 เชือกมีพืชอาหารช้างอย่างเพียงทองมีสวัสดิการอย่างครบถ้วน
ข่อยเลย หัวอยู่พอ ส่องลงไปแล้ว
โครงการพัฒนาจังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 92 พรรษาซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ 1. พิธีลงนามถวายพระพร และกล่าวคำถวายราชสดุดี
วันนี้เป็นวันถวายพระพรวันแม่นะคะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
รวบรวมช้างเยอะค่ะ
2. กิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและกิจกรรมปล่อยน้ำปลาน้ำจืด
หญิงเพศมานะคะสาวน้อยก็มาไม่รู้ตอนนี้
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้วางพานพุ่มทองเงินและเปิดกรวยธูปเทียนแพ และกล่าวคำถวายราชสดุดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ